สวัสดีค่ะ ดอกเตอร์อ้อนะคะ สมุนไพรเพื่อชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับดอกเตอร์อ้อค่ะ สมุนไพรเพื่อชีวิตนะคะ มาในเรื่องการหอมกันดีกว่านะคะ ก็คือหอมแดงนี่แหละ ของที่อยู่ในครัวเนี่ย ของที่อยู่ในครัวนะคะ หอมแดงนี่ก็เป็นพืชสมุนไพรนะ พืชสมุนไพรนะคะ พื้นบ้านนะคะ มีคุณสมบัติหลากหลายประการนะคะ แล้วไม่มีใครที่ไม่รู้จักหอมแดงนะคะ ส่วนใหญ่คนหนุ่มๆสาวๆก็จะทานกันกับอะไรนะ กับแหนมเนาะ ต้นหอม หอมแดงนะ ทานกับแหนมแล้วก็พริกหน่อย อุ้ย อร่อย แซ่บอีหลี เออ ยำมะม่วง เอ่อ ใส่ยำต่างๆ หอมแดงเนี่ย มีประโยชน์มากมายนะคะ สารที่สำคัญที่ว่าเนี่ยนะคะ คือสารสำคัญควอซิทินนะคะ ควอซิทินเนี่ย ซึ่งมีฤทธิ์แหม ยอดเยี่ยมนะคะ ต้านอนุมูลอิสระแม้ชะลอความชราอีกนะ ดีกับสุขภาพจริงๆ หอมแดงนะคะ พอพูดถึงหอมแดงในส่วนใหญ่นี่นะ นอกจากทำยำแล้ว ทานกับแหนมแล้ว สารพัดทุกอย่างก็ไม่พ้นหอมแดงนะคะ เป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยนะคะ หอมแดงนะคะ ทุบๆก็ได้ หรือซอยหอมแดงก็ได้ แล้วก็เอาไปใส่ในถุงห่อผ้าก็ได้ ก็จะไม่มีอาการไอ ไม่มีอาการจาม ไม่มีหวัดคัดจมูกเลย เนี่ยเห็นไหมสมุนไพรเราช่วยได้จริงๆนะคะ เพราะเขามีสารควอซิทินนะคะ สรรพคุณก็มาช่วยอะไรอีกล่ะ อุ้ยช่วยช่วยหลายอย่าง บรรเทาอาการแก้หวัด อาการอักเสบ บำรุงผิวนะคะ ช่วยระบบการย่อย เอาก็มาดูอีกอันหนึ่ง ก็คือลดอาการอักเสบนะ อักเสบอะไรบ้างอะสารต้านการอักเสบในหอมแดงเนี่ย จะช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อนะคะ โดยการสูดดมนะคะ โดยการรับทานนะคะ แล้วยังมีสรรพคุณของหอมแดงอีกอันหนึ่งก็คือบำรุงผิว บำรุงผิวค่ะ ฟังให้ดีนะ บางคนบอก โอ๊ย ตึกว่าทานอย่างเดียวนะคะ รับทานเข้าไปที่ไหนได้ เขาช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวด้วย ช่วยลดจุดด่างดำนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขน เวลาเรามาใช้เราอาจจะมามาร์กหน้า มาปั่นเสร็จแล้วก็มาร์กหน้าเลย ช่วยกระชับจุดด่างดำและทำให้ผิวกระชับเต่งตึงด้วยนะ แม้สรรพคุณ นอกจากนั้นในเรื่องของการย่อย เรื่องของสุขภาพนะคะ ที่รับทานเข้าไปก็กระตุ้นการหลั่งของน้ำย่อยนะ สรรพคุณเยอะแยะเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องมีติดไว้ที่ครัวนะคะ ติดไว้ที่ครัว เวลาวิธีการเก็บนะคะ อยู่ในครัวก็ให้ใส่ในกระจาดนะคะ ที่มีอากาศระบาย นะคะแล้วก็มีฝาปิดนิดนึงกันแมลงมันมาวิ่งไปวิ่งมานะคะ นะคะอย่าลืมนะคะอันนี้มาดูว่าหอมแดงมีสารสำคัญอีกนอกจากควอซิทินแล้วเนี่ยยังมีสารสำคัญก็คือวิตามินซี นะสารต้านอนุมูลอิสระสารต้านแบคทีเรียนะคะซึ่งมีประโยชน์ต่อผิวด้วยนะคะมีสามอย่างวิตามินซีต้านอนุมูลอิสระและต้านเชื้อแบคทีเรียที่จะมากล้ำกายผิวเรานะคะต่อมาในเรื่องที่สองนอกจากจุดด่างดำแล้วก็ยังเป็นในเรื่องของการลดสิวฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่าสาวๆฟังไว้สาวมากสาวน้อยสาวใหญ่นะคะฟังไว้นะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียลดการเกิดสิวแล้วทำไมล่ะมันไปช่วยในการยับยั้งไงมันมีสารซัลเฟอร์ที่ช่วยในการยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียไงคะเพราะนั้นเราฆ่าเชื้อซะมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อมามีอะไรอีกนะนอกจากช่วยลดแล้วช่วยลดจุดด่างดำแล้วยังมาช่วยให้กระชับรูขุมขนเมื่อสักครู่นี้จุดด่างดำ อันที่สามก็คือช่วยในเรื่องรูขุมขนกระชับจากหน้ามันหน้ายาผิวยาผิวกร้านผิวที่ไม่พึงประสงค์แต่งหน้าทาแป้งอุ้ยไม่สวยเลยสักพักหน้ามันมาใหม่แล้ว นะคะหน้าหยาบหน้ากร้านนะคะทำยังไงน่าจะเด็กกว่าเพื่อนนะคะเราก็ต้องใช้หอมแดง ต่อมาก็ในเรื่องของอะไรอีกในเรื่อง ลดนะคะรอยแผล และรอยแดงจากสิว นะคะเพราะนั้นแล้วลดสิวแล้วยังรอยแผลเป็นอีกรอยแดงรอยดำรอยบีบเนี่ยพวกเราก็ชอบบีบกันนะ นะบีบแล้วบีบอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เห็นข้างหน้าเนี่ยบีบจนหน้าแก้มโย เออส่องกระจกหน่อยอุ้ยมัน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 บีบซะหน่อยรอยแผลเป็นทิ้งไว้ลืมนึกคิดไปว่ามันจะนานนานอยู่อย่างนั้นนานนะคะ หน้าตามอายุไม่ทัน อายุไปแล้วโอ้ยฉันห้าสิบแล้วแต่หน้าฉันเนี่ยคงสามสิบเด็ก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 อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมหอมแดงที่อยู่ในครัวเรานี่แหละ อยู่ในกระจาดปิดฝาให้สนิทมีระบายหน่อยนะถ้าไม่มาระบายปุ๊บมันจะขึ้นรา แล้วนอกจากนั้นก็ยังช่วยลดอาการแพ้อาการอักเสบของผิวอีกนะคะเพราะมีสารควอซิตินที่ช่วยในการระคายเคืองของผิว นะคะ อืมอีกประการสำคัญอีกอันหนึ่งขจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพแล้วนะ เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพที่ตายแล้วเนี่ยกรดธรรมชาติของหอมแดงนี่จะช่วยในการผลัดเซลล์ ที่เสื่อมสภาพ ให้หลุดลอกให้จางหายไปและกระตุ้นสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ผิวจะดูเรียบเนียนเป็นเด็กเลยนอกจากจะในเรื่องของหน้าแล้วเซลล์ผิวแล้วรอยแตกลายอีกยังช่วยได้อีกนะนะคะช่วยรอยแตกลายช่วยกระตุ้นนะคะทำให้ผิวเนียนดีขึ้นเพราะนั้นใครที่เป็น คลอดลูกนะคลอดลูกแล้วก็เป็นท้องลายอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวหอมแดงเอามาปั่นเอามาทำ นะคะแล้วก็ผสมนมหรือผสมมะนาวหรือต้องการที่จะให้หน้าเนียนก็ผสมน้ำผึ้งได้หมดเลยค่ะนะคะมาบำบัดในสิ่งที่แม่พูดไปแล้วสรุปว่าได้ทั้งใบหน้า จุดด่างดำริ้วรอยเหี่ยวย่นรอยแผลเป็นช่วยในการกระตุ้นสร้างเซลล์นะคะผลัดเซลล์เก่ากระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วที่สำคัญยังลบริ้วรอยนะคะริ้วรอยต่างๆทำให้ผิวชุ่มชื้นอ่อนกว่าวัยแล้วก็ในเรื่องของท้องลายต้นแขนต้นขาลายก็ได้ด้วยนะเออนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะหอมแดงนะคะขอหอมหน่อยนี่แหละนะคะสวัสดีค่ะ